สวัสดีครับผมกับผมช่องดักเซลล o ุอีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสับประยุทธทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่26ในบทที่9นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซลเหียนของเราเนี่ยกำลังมาที่บ้านของหลิวชิงนะครับกำลังแย่งรูหนอนกันอยู่นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับบทที่เพบสหายเก่า เสียงหัวเราะขุนหูทำให้หลิวชิงตัวแข็งไปชั่วขณะใจถัดมาเขาคืนสติได้ในที่สุดจ้องมองบุรุษหนุ่มแปลกหน้าที่ลำบากยิ้มบางๆอยู่ตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาเจ้าเจ้าคือเซียวเหยียนเหรอพอประโยคนี้กล่าวลางออนแอนของหลิวเฟยที่อยู่ด้านหลังสะดุ้งเฮือกชื่อเซียวเหยียนได้ทิ้งความทรงจำที่ยากจะลบล้างไว้ในใจนางเช่นเดียวกันอัจฉริยะแท้จริงแห่งสำนักในเมื่อปีนั้น แม้แต่หลิวชิงญาติผู้พี่ซึ่งนางภาคภูมิใจที่สุดยังไล่กวดไม่ทันหลิวเฟยรอบสำรวจบุรุษหนุ่มด้านหน้าพลันอึ้งงานเล็กน้อยนางสังเกตเห็นพิรุษบางอย่างมือที่ซ่อนในแขนเสื้อเริ่มหยุกหยิกพางหลบเลี่ยงสายตาความบาดหมางเล็กๆระหว่างนางกับเซียวเยียนในปีนั้นทำให้เซียวเหยียนกับหลิวชิงต้องประมือกันผลลัพธ์สุดท้ายกลับทำให้ที่พึ่งพิงในใจนางพังทลายไม่เหลือจวบจนบัดนี้หลิวเฟยยังจดจำเงาล่างผอมสูงที่หยัดยือนองอาจนั้นได้ดี เซียวเยี่ยนในตอนนั้นยังเป็นแค่หนุ่มน้อยที่เพิ่งย่างเข้าสำนักนายไม่นานทพะว่าผลงานของเขาครับเพียงพอทําให้คนทั้งสำนักนายต้องเหลียวมองเป็นเป็นเขาจริงเหรอหลิวเฟยขบริมฝีปากแดงละเลือเบาๆนับแต่อดีตการหญิงงามชื่นชอบวีรบุรุษเซียวเยี่ยนทําให้นางแจม่มแจ้งบนโลกนี้ยังมีคนที่เก่งกล้าสามารถกว่าญาติผู้พี่ที่ไร้เทียมทานของนางอีกและสิ่งนี้ทําให้นางค่อยๆลดความเย่อหยิ่งจองหองลง รู้จักที่จะสุภาพอ่อนโยนต่อผู้อื่นหน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เสียงนี้น่าจะไม่ผิดเซียวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มพรางวาดสายตาบนล่างหลิวชิงอูทานอัศจรรย์ใจระดับมหาราชยุทธ์เจ็ดดาวมีเลวนน่เก่งกว่าลินเยียนไม่น้อยทีเดียวได้ยินสำเนียงคุ้นหูหลิวชิงจึงแน่ใจในฐานะของคนตรงหน้ายามนั้นแววตาเป็นประกายตื่นเต้นยินดีจากนั้นกว่าตาบนล่างเซียวเยียนพลันอึ้งงานเล็กน้อยกล่าวด้วยรอยยิ้มขื่น ตอนนี้เจ้าน่าจะบรรลุถึงระดับปรมาจารย์ยุตแล้วกระมังภาพที่เซียวเหยียนย่างเท้าก้าวเดินกลางอากาศเขาเห็นชัดถนัดตาคำพูดของดิวชิงทำให้ทุกคนด้านหลังสีหน้าแปรเปลี่ยนพวกเขากว่าดตามองเซียวเหยียนด้วยสายตาอาศัศจรรย์ใจผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุธที่อ่อนวัยเช่นนี้มิใช่จะพบเห็นกันบ่อยๆแค่โชคช่วยเท่านั้นแหละเซียวเหยียนระบายยิม้มกลับมิได้ปฏิเสธฮไม่เคยตามเจ้าทันสักทีสมแล้วที่เป็นผู้มีพรสวรรค์สูงสุดของสนักในขอยอมแพ้ หลิวชิงก่าวอย่างสะท้อนใจปีนั้นเขาเข้าสู่ระดับราชันยุทธ์ครึ่งเท้าเซียวเหยียนยังเป็นแค่ยอดยุทธ์คนหนึ่งทว่าบัตรนี้ไม่กี่ปีสั้นๆเซียวเหยียนกลับบรรลุถึงระดับชั้นที่ทำให้เขาต้องแงนมมองแล้วความเปลี่ยนแปลงคณิตวสุดขั้วชวนให้ผู้คนมิอาจยอมรับได้จริงๆเซียวเหยียนยิ้มมเลือบมองหลิวเฟยด้านหลังหลิวชิงส่งยิ้มพรางพงกศีรษะให้นางและภายใต้รอยยิ้มของเขาหลิวเฟยกลับแก้มแดงส่้นขึ้นมารีบเบือนสายตาหลบทันที ตอนนั้นออกมาก็ไม่ล้อข้าก่อนยังนึกว่าพวกเจ้ามีเรื่องร้ายแรงอันใดเซียวเหยียนกรอกตากลับมาที่หลิวชิงพวกหลินเยี่ยนบอกว่าเจ้าต้องสะสางความแค้นพวกเราอยู่ที่นั่นก็ไม่มีประโยชน์มากนะจึงพากันออกจากจักรวรรดิเจียมาจริงด้วยเจ้ามาทําอะไรที่นี่อ่ะหลิวชิงเล่ายิ้มยิ้มเขาลอยทำาหมืองถึงบนหน้าจางหายไปเกือบหมดชัดเจนว่าเขาดีใจสุดขีดที่ได้เจอเซียวเหยียนอีกครั้งข้าต้องไปแดนโอสถของเมืองเทียนห่วงมีรูหนอนที่ทะลุถ,ถึงที่นั่นได้โดยตรง จึงแวะมาเยี่ยมดูเจ้าก่อนเซียเวเยียนยิ้มกล่าวพังชำเรือมตระกูลเฉิงที่อยู่ไม่ไกลนั้นแวบหนึ่งได้อยู่ชิงพยักหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มกว้างรอให้พ้นวันนี้ก่อนรู้หนอนก็จะเปิดให้ใช้ถึงตอนนั้นข้าจะช่วยจาัดก,การให้เรื่องเล็กน้อยแค่นี้บอมให้เป็นหน้าที่ข้าก็พอรูหนอนตอนนี้เปลี่ยนไปให้ตระกูลเฉิงดูแลแล,แล้วพวกเขาไม่ชอบหน้าพวกเราตระกูลหลิวมาโดยตลอดถ้าพี่หลิวชิงออกหน้าพวกเขามีแต่จะกกันแกล้งหลิวเฟยจู่ๆบนพึมพำขึ้นหลิวชิงชักสีหน้า หลิวเฟยเงียบปากทันใดเกิดอะไรขึ้นต้องให้ช่วยหรือไม่เซียวเหยียนทันสังเกตเห็นสีหน้าหลิวชิงกรอกตาไปทางหลิวเฟยไม่มีอะไรก็แค่ปัญหาเล็กน้อยไปเถอะกลับไปก่อนเจ้าอุตส่าห์มาถึงเมืองเทียนห่วงทักทีอย่างไรก็ต้องรับให้เต็มที่หลิวชิงโบกมือไปมาแล้วมาเดินขึ้นหน้าโอบไหล่เซียวเหยียนตอนที่เจ้าตามข้าไปจักรวัดเจี้ยมาข้ายังไม่เคยพูดแบบนี้เลยเซียวเหยียนจ้องหน้าหลิวชิงพางหัวเราะเบาๆ ท่อนแขนหลิวชิงนิ่งค้างกลางอากาศบรรจบสายตากับเซียวเยียนหัวเราะคืนๆกล่าวเสียงอ่อนใจที่นี่ไม่ใช่จักวัดเจียนมากําลังพลําพังขุมกําลังของตระกูลเฉิงตระกูลเดียวก็เหนือกว่าสํานักม่านเมฆาแล้วถ้าเจ้าออกลงจะเป็นการหาความลําบากใส่ตัวเฮหลิวชิงเจ้าจะดูถูกเซียวเหยียนเกินไปแล้วเขาพึ่งฝ่าดานหอวัชระวายุมาหมาดๆแต่แม้แต่เฟยเทียนประมุขหอวัชระวายุอุดรยังทําอะไรเขาไม่ได้ตระกูลเฉิงเล็กๆตระกูลหนึ่งยังนับเป็นตัวอันใดอีก ลิ้นเยี่ยนด้านหลังแบะปากกาวพอฟังหลิวชิงและผู้ฟิสูจสองคนด้านหลังถึงกับตะลึงงันฝ่าด่านหอวัชระวายุงั่นเหรออย่าไปฟังหมอนี่เพอเจอร์ก็แค่เรื่องขัดแย้งของหอวัชระวายุเล็กน้อยแต่ขี้คลายเรียบร้อยแล้วเซียวเหยียนบอกยิ้มยิ้มแม้เสียงแม่ผ่อนคลายแต่พวกหลิวชิงยังคงรู้สึกถึงความล่อแหลมอันตรายที่แฝงอยู่ในนั้นในดวงตาหลิวเฟยทอประกายวิบวับสายตาค่อยๆกวาดผ่านเลนล่างเซียวเหยียน หลิวชิงอัศจรรย์ใจเล็กน้อยจากน,นั้นอึดอัดเครื่อคู่จึงกล่าวเสียงเหนื่อยหน่ายก็คือปัญหาที่เกิดจากรูหนอนที่ว่านั่นความจริงปีนี้เป็นรอบของตระกูลหลิวดูแลรูหนอนแต่หุบเขาเปลียวอักคีต้องการสาะหานักปรุงโอสถชั้นสูงจึงนำสิ่งนี้มาเดิมพันตระกูลเฉิงนั้นไม่รู้ไปหานักปรุงโอสถระดับ6มาจากไหนคนหนึ่งส่วนนักปรุงโอสถของตระกูลหลิวมีแค่ระดับ5สูงสุดหุบเขาเปรียวอักคีสาะหานักปรุงโอสถชั้นสูงไม่ทำอะไร ปกติกลุ่มอิทธิพลระดับนี้น่าจะมีนักปรุงโอสถในสังกัดอยู่แล้วนี่เซียวเหยียนแปลกใจเรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้แต่ฟังว่าพมุกขบเขาเปรวอักคีต้องการปรุงโอสถชนิดหนึ่งจาเป็นต้องมีนักปรุงโอสถชั้นสูงมาช่วยอีกแงรงหลิวชิงบอกเซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยเบือนสายตาไปทางผู้วุโสสูงวัยชุดม่วงที่ยืนเชิดหน้าอยู่ไม่ไกลหมายความว่าถ้าขอเพียงเจ้านานักปรุงโอสถที่ระดับสูงกว่าตะแก่นั่นอ,อกมาได้เจ้าก็จะเป็นผู้ดูแลรูหนอนแห่งนี้ต่อไปใช่หรือไม่หลิวชิงพองอกะ ความหวังเล็กๆถูกจุดขึ้นในใจอีกครั้งเขารู้ว่าเซียวเหยียนก็เป็นนักปรุงโอสถนำซ้ำยังปรุงโอสถระดับ5้าออกมาได้ตั้งแต่ตอนอยู่สำนักในแล้วหลายปีผ่านไปความสามารถของเขาอย่างไรก็ต้องรุดหน้าจากที่ประเมินเซียวเหยียนน่าจะอยู่ระดับ6เช่นกันแม้ไม่กล้าพูดบาเหนือกว่าผู้สูงวัยชุดม่วงคนนั้นแต่อย่างน้อยก็คงไม่ด้อยกว่าเท่าไหร่เห็นหลิวชิงพยักหน้าเซียวเหยียนฉีกยิ้มก้าวเช่มช้าออกไปจากนั้นประสานมือต่อผู้สูงวัยชุดแดงท่านนั้นยิ้มกล่าวว่าผู้วุโสท่านนี้ ตระกูลหลิวยังไม่เคยเอ่ยปากยอมแพ้ดังนั้นการส่งบอบนี้โปรดรอสักคู่ทันทีที่เซียวเหยียนปรากฏผู้วุโสชื่อหัวก็สังเกตเหตุแต่แรกเขารู้สึกประหลาดใจเช่นการที่เซียวเหยียนบรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธได้ด้วยไวยเพียงเท่านี้ความสำเร็จระดับนี้แม้แต่หุบเขาเปรวอควขียังหามีใครสักคนทำได้ถ้ายังไม่ยอมแพ้เช่นนั้นก็เชิญนักปุงโอสถออกมาเถอะถ้าตระกูลหลิวสาะหานักปุงโอสถที่เก่งกว่าท่านปรมาจารย์เชื่องชิ้วได้เช่นนั้นอำนาจดูแลรูหนอนนี่ก็จะเป็นของตระกูลหลิว อาจเป็นเพราะพลังฝีมือของเซียวเหยียนน้ำเสียงผู้วุโสชือหัวอ่อนลงมากเซียวเหยียนยิ้มพยักหน้าจากนั้นกรอกตาไปทางผู้วุโสชุดม่วงคนนั้นประสานมือคำนับยิ้มกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ให้ผู้เยาประร้องกับประลามการะจัน์เฉิงฉิวท่านนี้สักรอบดีหรือไม่เจ้าก็คือนักปุงโอสถที่ตระกูลหลิวเชิญมางั้นเหรอได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนผู้วุโสชือหัวพงะงนันสายตาเฉียบคมค่อยๆกวาดสำรวจบนล่างเซียวเหยียนพันรู้สึกเหลือเชื่อ เซียวเยียนบรรลุระดับปร,รมาจารย์ยุทธก็ทำให้เขาสะเทือนขวัญมากแล้วหากล่าวว่าเขายังมีฐานะหนึ่งเป็นนักปรุงโอสถนั่นออกจะร้ายกาศเกินไปแล้วการฝึกปราณยุทธและาศาสตร์ปรุงโอสดล้วนลึกซึ้งกว้างใหญ่เพียงเรียงปีชาสามารถด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ง่ายแล้วใครจะประสบสำเร็จทั้งสูงอย่างสูงทั้งสองเส้นทางย่อมยากขึ้นทวีคูณคนที่ไปถึงจุดนั้นได้จึงน้อยกว่ายิ่งกว่าน้อยคำพูดของเซียวเหยียนสร้างความแตกตื่นแก่ฝูงชนคนมุงดูโดยรอบ แต่ส่วนใหญ่ล้วนดูแคลนเซียวเหยียนคนที่อ่อนวัยปานนี้แม้ดูพลังฝีมือแก่งเก้าแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเขามีคุณสมบัติไปท้าดวลกับปร,รมาจารย์ปรุงยาระดับสูงอย่างเจิ้งชิวส่วนเจิ้งชิวในฐานะผู้ถูกท้าดวลก็ตะลึงงานเช่นกันก่อนผุดลอยยิ้มยาะกล่าวกับเซียวเหยียนว,ว่าด้านปราณย,ยุทธ์เราผู้เท่าอาจสู้เจ้าไม่ได้แต่ด้านปรุงยาขอกล่าววาจาระคายหูสักประโยคเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติสำหรับวาจาปรามาสของเจิ้งชิว เสียวเย็นกลับไม่นำพามาใส่ใจเขาเบือนสายตาไปทางผู้กุโสช่อหัวไม่ทราบจะให้ประลองอย่างไรหรือปรุงโอสถต่อหน้าทานกำนันงั้นเหรอไม่ต้องยุ่งยากปานนั้นเราผู้เท่าไม่มีเวลามากนักเจ้งงิวตอบแค้นหัวเลาะเสียงเย็นในเมื่อเจ้ากับเป็นนักปรุงโอสถคงรู้ว่าพลังจิตวิญญ,ญาณมีความสำคัญต่อนักปรุงโอสถปานใดเช่นนั้นก็ประลองพลังจิตวิญญ,ญาณกันเถอะเห็นแก่ที่เจ้าเป็นผู้ยาวเราผู้เท่าจะให้ลงมือก่อนขอเพียงเจ้าใช้พลังจิตวิญญ,ญาณจู่โจมฆ่าล่อยถ,ถอยล่นได้ถือว่าเจ้าชนะ ไม่แปลกที่เจิ้งชิวจะลำพองตนปานนี้ความแตกต่างสูงสุดของนักปรุงโอสถก็คือผู้ฝึกปราณยุทธก็คือพลังจิตวิญญาณพลังจิตวิญญาณของนักปรุงโอสดระดับหกเทียบเคียงได้กับผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งได้ยินคำพูดของเจิ้งชิวเซียวเหยียนพะงะเล็กน้อยก่อนปั้นหน้าพิลึกประลองพลังจิตวิญญาณงั้นเหรอเจิ้งชิวจบคำตวัดแขนเสื้อยืนมือไพ่หลังมองดูเซียวเหยียนด้วยสายตาฉืดชาวางมาดปรมาจารย์แห่งยุคเต็มที่ลงมือเถอะ เสียวเหยียนอ้าปากค้างตามด้วยถอนใจแผ่วเบาค่อยๆเงื้อฝ่ามือขึ้นท่ามกลางสายตาจับจ้องนับไปทวนจากนั้นโบกแผ่วๆไปทางเจิ้งชิวคอยหลังการโบกมือพลังจิตวิญญาณอันล้ำลึกแก่กล้าซัดตลบรล้ากับขยุชั่วขณะนั้นสีหน้าผู้โสชื่อหัวที่เฉยเมยมาโดยตลอดปรากฏความผันผวน,นแล้วส่วนสีหน้าฉืดชาของเจิ้งชิวยิ่งซีดเผือกในพริบตา พลังจิตวิญญาณอันล้ำลึกแก่กล้าโหมซัดดุดขึ้นข้างชักนำพรานุภาพชวนสะพึงพุ่งปราไปที่อาวุโสชุดอาวุโสสูงวัยชุดม่วงปานสายฟ้าแลบอากาศท่าตลอดลายทางสันส่นสะเทือนรอยแตกสีดำเป็นสาสายแผ่ขยายอย่างเงียบงันแม้พลังจิตวิญญาณไร้รูปไร้สีแต่ผู้มีฝีมืออยู่บ้างล้วนรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายคุกคามที่ตลบอบอวนบนนภาอากาศอดรู้สึกขนลุกไม่ได้ชั่วขณะนี้เสียงซุบซิบบนลานพากันเงียบกริบ บางคนที่เผยสีหน้าดูแคลนเซียวเหยียนต่างตลึงลางกันทั่วหน้าและดูหน้าขันเป็นพิเศษหลังเซียวเหยียนเลื่อนระดับขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธในด้านปรุงยาโอสถก็พอจะนับเป็นระดับ7ได้แล้วบวกกับพลังจิตวิญญาณอันโดดเด่นของเขาคิดว่าต่อให้นักปรุงโอสถระดับ7แ็แท้จริงบางคนยังเทียบไม่ติดพลังจิตวิญญาณที่ไร้กาดปานนี้ทันทีที่สำแดงออกมาพลานุภาพย่อมหน้ากลัวเป็นธรรมดาอย่าว่าแต่นักปรุงโอสถระดับ6อย่างเชิงชิวต่อให้เขาบรรลุถึงระดับ7สู้กับเซียวเหยียขนขึ้นมา ใครจะคว้าใช้ก็ยังหาทราบไม่ผู้ผู้โสชื่อหัวตะลึงตาค้างกับพลังอันลึกล้ำแก่งกล้าที่ม้วนตลบอบอวนสูดไอเย็นเฮือกใหญ่ค่อยๆเคลื่อนสายตาสะเทือนขวัญมาทางเซียวเหยียนสุ่มเสียงแห่ร้าดังลอดจะนำคอนักปรุงโอสดระดับเจ็ดเหรอพลังจิตวิญญาณแทบจะเป็นรากฐานแห่งการำดำรงชีวิตของนักปรุงโอสถเพราะมีเพียงครอบครองปร,รังจิตวิญญาณอันลึกล้ำแก่งกล้า นักปรุงโอสถก็จะสามารถควบคุมกําลังไฟจนกระทั่งหล่อสร้างโอสถเป็นผลสําเร็จดังนั้นความแข็งแกร่งของพลังจิตวิญ,ญญาณจึงเกี่ยวข้องกับความสามารถในการปรุงยาในทวีปมัชชิมคนส่วนใหญ่จําแนกความแตกต่างระหว่างนักปรุงโอสถสองคนด้วยการพิจารณาจากพลังจิตวิญ,ญญาณและนี่ก็คือสาเหตุที่ว่าเพราะเหตุใดผู้วุสโสช,ชื่อหัวสามารถบรรลุถึงระดับนักปรุงโอสถของเซียวเหยียนได้จากพลังได้หลังจากการรับรู้พลังจิตวิญ,ญญาณขุมนี้ แน่นอนในใจของผู้โสชื่อหัวบังเกิดความตื่นสะท้านอย่างไม่ต้องสงสัยเขาคาดไม่คิดไม่ถึงเด็ดขาดเซียวเหยียนไม่เป็นแค่บรามจารยุทธคนหนึ่งในด้านปรุงยายังแตกฉานอย่างลึกซึ้งถึงปานนี้ที่สร้างความตนกยิ่งกว่าก็คือไวของเซียวเหยียนนักปรุงโอสถที่อ่อนเยาวปานนี้ช่วยชีวิตของเขาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกตะแก่เชิงชิวครานี้ถ้าจะย่ำแย่แล้วทำเป็นวางกล้ามลำพึงในใจบนหน้าผู้โสชื่อหัวอดเผยรอยยิ้มสมน้ำหน้าไม่ได้ เขาขัดในตากับท่าทีจองหองของเจิ้งชิวมานานแล้วแต่ติดที่ฐานะของอีฝ่ายจึงจําเป็นต้องให้ความเกรงใจส่วนความสํานึกเสียใจของเจิ้งชิวยังไม่ทันต้องพูดถึงประจันหน้ากับพลังจิตวิญญาณที่แผ่พุ่งมาอย่างมืดฟ้ามัวดินนั้นไม่ว่าผู้ใดก็ยากจะวางท่าเยือกเย็นอยู่ได้อย่ามนี้สีหน้าเจิ้งชิวขาวซีดแววตาพรั่นพึงปนอึง้งฐานะที่เป็นนักปรุงโอสถเขายิ่งอ่อนไหวต่อพลังจิตวิญญาณกว่าใคร พลังอันแก่กล้าที่ผมซัดมาทาให้เขารู้สึกถึงเหมือนเผชิญหน้ากับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ความรู้สึกนี้เขารู้สึกเขาเคยรู้สึกได้จากบนล่างของผู้วุโสบางคนบนหอคอยโอสถแต่ผู้วุโสเหล่านั้นล้วนมีชื่อเสียงขจรกระจายบนทวีปมัดฉิมทั้งสิน้นเขาว่าผู้ที่มองอับความรู้สึกนี้แกเขาในคราวนี้หาใช่ระดับผู้วุโสของหอคอยโอสถแต่เป็นมุดหนุ่นมที่อายุแค่ยี่สิบเศษคนหนึ่งนักปรุงโอสถระดับเจ็ดเป็นไปได้อย่างไร ร่างสันเทาเล็กน้อยอึดใจถัดมาแววดุร้าวผุดขึ้นในดวงตาของเจิ้งชิวเขาไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดเจ้าเด็กรุ่นหลังที่แลดูอ่อนหัดผู้นี้จะบรรลุถึงระดับชั้นที่ทําให้เขาต้องแงนมองแววดุร้าวปรากฏเจิ้งชิวถอยปราดลายก้าวเรื่องราวถึงขั้นนี้เขาไม่แยแสวาจาเขื่อนโคงที่ล่านออกไปก่อนหน้านี้อีกแล้วหนึ่งเสียงคำรามต่ำๆพลังจิตวิญญาณขุ่มหนึ่งทะลักทลายจากในกายก่อนผึนึกเป็นกำแพงจิตวิญญาณไรสภาพผืนหนึ่งตรงตรงหน้า เด็กน้อยอย่ามาลุดเล่นลูกไม้ต่อหน้าเราพูกเท่ากำแพงจิตวิญญาณก่อตัวเจิงชิวจ้องขมิงเซียวเหยียนพรางตะว่าเสียงเย็นเซียวเหยียนเหลือบตาขึ้นมุมปากสแสยะยิ้มก็แค่นักปุงโอสถระดับ6คนหนึ่งยังกล้าสำแดงพลังจิตวิญญาณต่อหน้าเขาหาทุกใส่ตัวโดยแท้เซียวเหยียนงอนิ้วดีดเบาๆไปหนึ่งคำจบลง พลังจิตวิญญาณอลึกล้ำแกร่กล้าที่ตลบอบอวนกลางนพาประสานตัวในพริบตากลายเป็นค้อนเหล็กที่สภาพแลดูเหมือนจริงท่ามกลางสายตาแตกตื่นนับไปท้วนแล้วทุบลงบนกำแพงจิตวิญญาณผืนหนานั้นสุดแรงเปรี้ยงสองฝ่ายชนนันขึ้นกระแทกสาดซัดรอบทิศทางพริบตาเดียวทั้งจัตุรัสปรากฏการสั่นสะเทือนเล็กน้อยพร้อมกับรอยแตกเป็นเสสายแกรกตรงจุดกระทบของค้อนจิตวิญญ,ญาณและกำแพงจิตวิญ,ญญาณปรากฏวงกระเพื่อมแผ่กระจายฉับไว ใบหน้าเจิ้งชิวบวมเปล่งเป็นสีม่วงคล้ำโยกย้ายพลังจิตวิญญาณถ่ายเทใส่กำแพงเบื้องหน้าสุดฤทธิ์ทลายเซียวเหยียดเล็งฝ่ามือไปที่เจิ้งชิวแต่ไกลตามด้วยแตะปลายนิ้วบนอากาศแค่นหัวเราะแผ่วเบาเพิ่งจบคำพลังบนคอนจิตวิญญาณทางโถมโหมทวีตามด้วยหนึ่งเสียงดังแครก็กร้อยแตกเส้นสายยืดขยายบนกำแพงไร้สภาพนั้นท่ามกลางสายตาตะลึงงานของเจิ้งชิวและคนมุงโ่ ข่วงลอยแตกลุกลามกำแพงจิตวิญญาณที่สั่นไหวอย่างหนักหมดผลทางต้านทานจู่โจมของพลังจิตวิญญาณสุดสะพึงนั้นในที่สุดแตกกระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อยพวดกำแพงจิตวิญญาณระเบิดกระจุยเจิ้งชิวหน้าขาววาบตามด้วยกระอักเลือดคำหนึ่งล่างปิวกับหลังออกไปตกกระแทกพื้นถลายคูดเป็นทางยาวเกือบร้อยเมตรค่อยชะลอหยุดลงทั่วขณะนี้ทั่วจัตุรัสเงียบกริบ สายตาทุกคู่มองดูเจิ้งชิวที่สุดกรองบนพื้นแทบไม่ทราสต,ตากรรมยามนี้หามีใครเปิดปากสักคนหนึ่งยกแค่หนึ่งยกเท่านั้นนักปรุงโอสสระดับ6คนหนึ่งก็พ่ายแพ้ซ้ำยังปราชัยอย่างหน้าอนาดและคนที่ทําให้เป็นเช่นนั้นกลับเป็นแค่บุรุษหนุ่มแค่อายุ20เศษความเงียบดำรงอยู่ชั่วขณะในที่สุดก็ถูกเสียงสูดหายใจหนาวเหน็บจํานวนหนึ่งทำลายสายตาแต่ละคู่ดูบุรุษที่บุรุษหนุ่มที่ไม่เคยย่างเท้าขึ้นหน้าแม้แต่ก้าวเดียวคนนั้นด้วยแววตาร้อนแรง มาถึงบัตรนี้ไม่ว่าผู้ใดก็เดาออกระดับชั้นนักปรุงโอสถของคนผู้นี้เหนือกว่าเจิ้งชิวอย่างแน่นอนเจิ้งชิวเป็นนักปรุงโอสถระดับ6ในเมื่อเซียวเหยียนเหนือกว่าเช่นนั้นคําตอบก็คือระดับ7ยังไม่ต้องสงสัยมีเพียงนักปรุงโอสถระดับนี้จึงสามารถจัดก,การนักปรุงโอสถระดับ6จนสะบักสบอมถึงขั้นนี้ได้ภายใต้กรารประชันพลังจิตวิญญาณคนผู้นี้ถึงกับเป็นนักปรุงโอสถระดับ7คนนับไปทั่วต่างกลืน้ําลายแววตาทอประกายทึ่งจัด นักปรุงโอสถระดับเจ็ดนี่ไม่ใช่ระดับชั้นธรรมดาทั่วไปนักปรุงโอสถระดับนี้ต่อให้อยู่ในหุบเขาเปรียวอคัคคีหรือกระทั่งหอคอยโอสถก็จัดอยู่ในอันดับต้นๆเชิงเหยวและพวกตระกูลเฉิงตะลึงมองเจิ้งซิวที่นอนอยู่ไกลๆคู่ใหญ่จึงกืนน้ำลายอย่างยากเย็นนักปรุงโอสถระดับเจ็ดแค่คิดถึงตรงนี้พวกเขาก็ขนลุกแล้วด้วยพลังฝีมือของเซียวเหยียนใครจะลบชื่อตระกูลเฉิงไม่ใช่เรื่องยากขอเพียงเขาเอ่ยปากคำหนึ่ง ก็จะมียอดฝีมือมากมายออกลงด้วยความเต็มใจเพราะพลังปลุกระดมของนักปรุงโอสถระดับเจ็ดหามีผู้ใดเครือแข่งไม่ตระกูลหลิวไปผูกไม้ตีกับนักปรุงโอสถระดับนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันไหนไม่เคยละแค่ละคายเฉิงเย่าสีหน้าสับสนแปรปรวนความคิดโลดแล่นในใจนักปรุงโอสถระดับเจ็ดคือบุคคลชั้นสูงที่ตระกูลเฉิงยังไม่มีปัญญาเชื้อเชิญเขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ตกฉันไหนตระกูลหลิวจึงเชื้อเชิญมาได้ด้านตรงข้ามไม่ไกลกับพวกเชิงเหยว หลิวชิงหลิวเฟยและพวกล้วนอ้าปากค้างมองดูจ้งชิวบนพื้นเช่นกันพวกเขารู้สึกว่าภาพที่อีกฝ่ายไม่อาจต้านรับเซียเวเยียนแม้แต่ยกเดียวนั้นช่างเหลวไหลสิ้นดีนั่นมันนักปรุงโอสถระดับ6ชัดๆนักปรุงโอสถระดับ7ผู้สูงวัยผมขาวสองด้านหลังของหลิวชิงนั้นสูดหายใจเครือกหนึ่งช้าๆในน้ำเสียงมีความปิติยินดีคุณชายท่านนี้เป็นถึงนักปรุงโอสถระดับ7ท่านประมุขเขาเป็นสหายท่านจริงเหรอ ในน้ำเสียงเหลือเชื่อของอีกฝ่ายหลิวชิงอดกระยิมใจไม่ได้ตะแก่สองคนนี้เป็นผู้วุโศข,ของตระกูลก็จริงแต่ไม่เคยเห็นเขาซึ่งเป็นประมุขตระกูลอยู่ในสายตาวันนี้อาศัยบาร,รมีของเซียวเหยียนมาข่มสองคนนี้พอดีหลิวชิงยิ้มย่องในใจแต่สีหน้ากลับเรียบเฉยถ้าเขาไม่ใช่สหายข้าจะออกหน้าช่วยข้างนั้นเหรอพอฟังผู้วุโสทั้งสองยิ้มเจือนแต่ไม่ได้โต้แยง้งหากหลิวชิงมีสหายเป็นนักปุงโอสถระดับเจ็ดจริงย่อมเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดของสำหรับตระกูลหลิวยังไม่ต้องสงสสัย ผู้ผุโสท่านนี้ไม่ทราบว่าก,การปรลองมีผลลัพธ์แล้วหรือยังเซียวเยียนตวัดแขนเสื้อคราหนึ่งพลังจิตวิญญ,ญาณที่อบอวนกลางอากาศสลายวัดในพิตาก่อนหันไปยิ้มถามผู้ผุ้โสื่อหัวในยิงคำถามของเซียวเหยียนผู้ผุ้โสดชูหัวรีบถอนสายตาจากร่างเจิจจจ้งชิวกับทันใดบนหน้าเหี่ยวย่นฉีกยิ้มเป็นประวัติการพร้อมกับพยักหน้าสหายน้อยมีฝีมือเลิศลำ้ำผู้ชนะย่อมเป็นเจ้าแน่นอนอํานาจดูแลรูหนอนสามปีเป็นของตะกูลเหลว เอาแล้วครับก็เป็นอันจบในบทที่9นะครับโชว์เทพอีกหนึ่งดอกเซลเยียนของเราโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์แล้วกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ